สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ คลิปนี้ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน กลับมาทักทายกับพี่น้องอีกแล้ว ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามมาซอยเบิ่งคลิปวิดีโอ ฝากแชร์คลิปวิดีโอนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ กำลังใจสำคัญที่สุดคือว่าเนาะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง เอาจั่งซี้ เบิ่งหั้นสาวน้ำยืนไลฟ์ไปเนาะ ไลฟ์จบไปแล้ว ติดค้างอยู่ก็คือ สาวน้ำยืนเว้าถึงว่า เอ๊ะ บอสโจเพิ่นโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าเพิ่นคาดหวังหรือว่าเพิ่นวิเคราะห์ในมุมของเพิ่นนั่น คาดหวังกับเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านไว้ว่าจั่งใดนะ พอดีสาวน้ำยืนบ่ได้อ่านให้พี่น้องได้ฟัง ก็เลยคลิปนี้ขออนุญาตนะคะ พาพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งเมื่อ 17 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ บอสโจเพิ่นโพสต์นะคะ ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นโพสต์ว่า ผมวิเคราะห์ในมุมผม ในความคิดเห็นของผม เพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน เพิ่นเขียนผิดเด้นี่พี่น้อง จะปล่อย 9 นาฬิกานี้ เป็นวันเวลาที่ประจวบเหมาะจริงๆ เพราะสื่อใหญ่แทบทุกสื่อตีแผ่เรื่องราวของอุ๋งอิ๋ง และวงสาวน้อยมาตั้งแต่วันปิดฤดูกาล พร้อมโฟกัสมาหาอุ๋งอิ๋ง ทำข่าวตีข่าวอุ๋งอิ๋ง ทำให้คนโฟกัสมาที่อุ๋งอิ๋ง และมาประจวบเหมาะที่พ่อโจแพลนไว้ ที่จะปล่อยเพลงอุ๋งอิ๋ง 19 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกาพอดี ทุกอย่างลงตัวมากมากมาย ฉะนั้นผมวิเคราะห์ในมุมผม เพลงนี้ 1 วันน่าจะไม่ต่ำกว่า 1,500,000 วิว เผลอๆ แตะที่ 1 วัน 2 ล้านวิว ผ่านแบบฉลุย และยังลุ้น 1 ถึง 3 มาแรง และเพลงนี้ยอดวิวน่าจะไหลไปเรื่อยๆ 10 20 30 ล้าน ไปเรื่อยๆ และหมอลำ รถแห่ ร้านอาหารจะนำเพลงนี้ไปร้องเยอะจนติดหูท่าน จนเป็นเพลงดังประจำตัวของอุ๋งอิ๋งอีกเพลง ฉะนั้น FC สาวน้อยแชร์กระหน่ำ คอมเมนต์กระหน่ำได้เลยครับ เช้านี้ 9 นาฬิกา เตรียมตัวกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋ง พ่อโจอำนวยการผลิต ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ภูมิใจเสดิร์ดอีกแล้วครับท่าน เพิ่นว่า นี่คือโพสต์ของบอสโจ ของพ่อโจ ตั้งแต่ 17 ชั่วโมงที่ผ่านมา คือก่อนที่จะปล่อยเพลงอีหล่าในมื้อเช้านะคะ ตอน 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาเนาะ เฮาได้ฟัง ได้เบิ่ง MV พร้อมกันเป็นเทื่อแรก แล้วก็ได้ซอยกัน เบิ่งซอยกันแชร์ ปั่นยอดวิวซอยกันมา จนฮอดตอนนี้นะคะ ตอนนี้ที่สาวน้ำยืนอัดคลิปนี้ 2 ทุ่ม 2 นาทีพี่น้องคะ ตอนนี้เพลงนี้คือเป็นไปตามที่เพิ่นวิเคราะห์เนี่ย คือติด 1 ใน 3 ติด 1 ถึง 3 มาแรงเนี่ย สำเร็จไปแล้ว 1 ข้อนะคะพี่น้อง บัดนี้ก็จะมีอยู่ว่า 1 วันเพิ่นคาดว่าน่าจะอยู่ที่ 1,500,000 วิว หรืออาจจะไปถึง 2 ล้านวิวนะคะ เพราะฉะนั้นหรืออาจจะมากกว่าพุ้นเนาะ ตอนนี้ข้อหนึ่งน่ะที่เพิ่นวิเคราะห์เนี่ย ตรงแล้วเด้พี่น้องค่ะ วิเคราะห์เลขคือบ่วิเคราะห์ให้ถืกแบบนี้เนาะ <laughs> อันนี้แซวเล่น นี่ไปแล้วข้อหนึ่งพี่น้อง 1 ใน 3 มาแรงเนี่ยนะคะ อีหล่าขึ้นไปถึง 1 มาแรงเนาะ 1 มาแรง แล้วตอนนี้นะคะ ยอดวิวอีหล่าอยู่ที่ 630,000 นะคะพี่น้อง เดี๋ยวนะ 630,000 ตอนนี้ยังอยู่ที่ 2 ในมาแรงทาง YouTube ประเทศไทยพี่น้องค่ะ ก็ยังเป็นไปตามที่เพิ่นว่า เอานะ พี่น้อง นี่คือจากการวิเคราะห์ของพ่อโจ ของบอสโจเนาะ เพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งข้อ คืออยู่ใน 1 ถึง 3 มาแรง ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน 1 ถึง 3 ก็คืออยู่ใน 2 มาแรง ยอดวิวตอนนี้ที่สาวน้ำยืนในถ่ายคลิปนี่นะคะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าๆ นี่เนาะ 6.3 แสน หลังบ้านอาจจะถึง 7 แสนแล้วก็ได้พี่น้องคะ เพราะฉะนั้นในคืนนี้ละพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้พอครึ่งมื้อดอกพี่น้อง อยู่ในคืนนี้ละนะคะ อีกบ่กี่ชั่วโมงนี่ละ เดี๋ยวจะได้ล้านวิวแล้วพี่น้องคะ จะได้เฮล้านวิวซอยกันแล้วนะคะ อ้าว ซอยกันต่อไปคือว่าเนาะ นี่ละพี่น้อง ความปังความดังของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อยู่นี่เพิ่นเขียนว่าจั่งใดก่อคะนี่ อยู่นี่เพิ่นเขียนว่าจั่งใด รอดูระหว่าง <laughs> ข่าวคุณพิธาเนาะกับอุ๋งอิ๋ง ใครจะมาแรงกว่ากันว่าซั่นนะคะ เออ นะ ต้องอ่านคอมเมนต์แบบใหม่ๆ เนาะ ต้องอ่านคอมเมนต์ใหม่ๆ เพราะว่าการเมืองมาแฮงๆ เบิ่งหั้นนี่นะคะ เพิ่งแซงไปเบิ่งบ่กี่ชั่วโมงนี่พี่น้องค่ะ เพิ่งแซงไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมติดตามสาวน้อย เพิ่นว่า 2.2 ล้าน ช่อง YouTube ในเครือลำเพลินเกือบ 80 ช่อง มากที่สุดในบรรดาหมอลำในประเทศไทย <laughs> โอ้ จะเป็นคักหลายเนาะ 2.5 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมง เพิ่นว่า ได้สบายเลยบอสโจ เพิ่นว่านะคะ โอ้ เนาะ เพิ่นคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันนะคะนี่ ขอบคุณหลายๆ เนาะ พุ้นนะ ป๊าด เบิ่งติล่ะ ผมวิเคราะห์ดูแล้ว เพิ่นว่า เดี๋ยวนะ อีหยังก่อนนี่ อ่านบ่ออกพี่น้อง เพิ่นพิมพ์ผิดน่ะนะคะ พิมพ์ตกไป ขออนุญาตนำไปเปิดทางสถานีวิทยุด้วยนะครับ เพิ่นว่านั่น เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นก็ให้เปิดตั๊วเนาะ ก็เปิดก็เป็นการแชร์ ก็เป็นการเชียร์นะคะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่ให้เปิด บ่ให้ฮ้อง บ่ให้ โอ้ย ผู้ใดสิเอามาฟังเนาะพี่น้อง ผู้ใดจะเอามาเปิด ผู้ใดจะเอามาเล่น แล้วเพลงจะดังขึ้นมาได้จั่งใด แม่นบ่พี่น้อง กะเอาไปเอามาหลังๆ มาเลยว่าสิมาเก็บลิขสิทธิ์นำฮอดนักจัดรายการวิทยุจั่งซี้นะคะ สำหรับอันอื่น อันนี้บ่ทันมีดอกพี่น้อง แต่ว่าได้ยินข่าวจั่งซี้น่ะนะ สาวน้ำยืนก็เลยว่า ห่วย ก็บ่เปิดเท่านั้นแหล้ว มีช่วงหนึ่งเด้ เป็นกระแสปั่นๆ ช่วงหนึ่งนะคะ ว่าจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์ฮอดกับนักจัดรายการวิทยุจั่งซี้ก็ โอ้ยเนาะ แบบนั้นก็บ่ได้เปิดให้เท่านั้นแหล้วเนาะ ก็สิเฮ็ดเพลงฮ้องเองให้ลูกให้หลานฮ้อง ก็สิเอาเพลงลูกหลานมาเปิดดอก สาวน้ำยืนจนได้พากันเว้าแบบนั้น ก็จนมาเห็นบอสโจนี่ล่ะพี่น้องค่ะว่า เพลงผมบ่มีลิขสิทธิ์ คือมีลิขสิทธิ์ แต่ไม่จัดเก็บลิขสิทธิ์พี่น้อง ทุกเพลงที่เฮาเฮ็ดขึ้นมานี่มีลิขสิทธิ์นะคะพี่น้อง แต่ขึ้นอยู่กับความอะลุ่มอล่วย หรือว่าการที่เพิ่นจะเก็บลิขสิทธิ์บ่ ตอนนี้บอสโจเพิ่นยังบ่เก็บลิขสิทธิ์ เพิ่นก็อนุญาตให้ร้านอาหาร อนุญาตให้รถแห่ อนุญาตให้วงหมอลำต่างๆ เอาไปฮ้องทำมาหากินได้ สร้างรายได้ของเจ้าได้จั่งซี้เนาะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียพี่น้อง ข้อดีก็คือก็ซ่อยเหลือพรรคพวกเพื่อนฝูง ให้โอกาสคนอื่นได้ทำมาหากิน ยิ่งให้ยิ่งได้ คือว่า แต่อีกอย่างหนึ่งก็มีนักฉวยโอกาส คือว่าเนาะ ก็หลายๆ อย่างค่ะพี่น้อง มีฮอดคนไปเคลมเอาสิทธิ์เพิ่นทาง YouTube พุ้นเนาะ เห็นบ่ สาวน้ำยืนเอาเพลงเพิ่นลง จนได้ไปถามเด้พี่น้องช่วงหนึ่งน่ะ จบแบบเท่ๆ จั่งซี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน เอ้า ถ่ายไปเดือนหนึ่ง เอ้า คือขึ้นแดง ไปถาม ผมบ่ได้เก็บเด้เอื้อย ว่าซั่น โต้แย้งไปครับ โต้แย้งไป <laughs> เจ้าของลิขสิทธิ์ไม่รู้เรื่องนะพี่น้อง ลางเทื่อมันก็จะมีช่องว่างอยู่บ่จัก อันนี้สาวน้ำยืนก็บ่ฮู้นะ แต่นี่คือความเอื้อเฟื้อนะคะ เป็นความเอื้อเฟื้อ เป็นส่วนบุคคลอีหลีพี่น้อง เหมือนที่เพลงที่ว่า เพลงเก่าๆ หลายๆ เพลงที่เอามา เพลงคาถาขุนแผนน่ะติดลิขสิทธิ์นะคะพี่น้อง สาวน้ำยืนบ่ได้เปิดสร้างรายได้เด้ค่ะนะ เอาลงให้ฟังซื่อๆ คือเอาลงให้ฟังโดยไม่สร้างรายได้นะคะ มันติดลิขสิทธิ์นะคะ ขึ้นแดงนะคะพี่น้อง แล้วก็แบ่งรายได้บ่ได้นะคะ เพราะว่ามันเต็มเพลง เต็มเพลงก็คือเขาก็ต้องเคลมเอาหมด ถ้าเปิดสร้างรายได้ แต่เขาบ่ให้เปิดค่ะ มันผิดลิขสิทธิ์ สาวน้ำยืนเอาให้ฟังซื่อๆ นะคะพี่น้อง ก็คือถ้าเพิ่นให้ลบก็ต้องลบหั้นนะค่ะ เพราะฉะนั้นแต่อย่างเช่นเพลงผู้ชายคนแรกของน้องกลิ่นปทุมมา นี่ก็มีลิขสิทธิ์ แต่เจ้าของลิขสิทธิ์อนุญาต คือกันกับบอสโจนี่ล่ะ อนุญาตให้นำไปร้องทำมาหากิน ก็คือนักฮ้องเพิ่นก็เซาฮ้องแล้ว ก็เพื่อให้เพลงนี้บ่ตายไปจากวงการ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็แนมเห็นข้อดี แล้วอีกอย่าง ถ้าเพลงสามารถเฮ็ดให้ นักฮ้องหรือคนนำไปฮ้องได้ประโยชน์ เพิ่นก็ดีใจค่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็อนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ จดลิขสิทธิ์ถูกต้องค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าไม่จัดเก็บลิขสิทธิ์เท่านั้นเองนะคะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียพี่น้อง ส่วนบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่กะ เพิ่นก็บ่จัดเก็บลิขสิทธิ์ เพิ่นก็มีลิขสิทธิ์อยู่คือกันนะคะ หรืออนาคตเพิ่นอาจจะจัดเก็บก็ได้ ก็บ่เป็นหยัง ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ ก็ธรรมดา ผู้เฮ็ดผู้สร้างก็ลงทุน พี่น้อง ทุกอย่างมีการลงทุนคือว่านั่นล่ะนะคะ ก็เอาแล้วแต่คือว่าเนาะ หม่องนี้ก็เว้าสู่กันฟัง แล้วก็ความคาดหวังหรือว่าการวิเคราะห์ของเพิ่น ตรงใจพี่น้องบ่คะ หรือพี่น้องคิดเห็นเป็นจั่งใด ใต้คลิปคอมเมนต์บอกกล่าวกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปปั่นยอดวิวกันต่อไปพี่น้อง ดันกันต่อไปให้อีหล่าได้ล้านวิว 2 ล้านวิว 3 ล้านวิว และไปเรื่อยๆเนาะ ติดหนึ่งมาแรง อ้าว ดันขึ้นไปหนึ่งให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนนะคะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ